คาดสาเหตุที่ทำให้สะพานย่านลาดกระบังถล่มเพราะลอนเชอร์รับน้ำหนักไม่ไหว อธิการบดีสจล.คาดสาเหตุที่ทำให้สะพานข้ามแยกย่านลาดกระบังถล่มเพราะลอนเชอร์รับน้ำหนักไม่ไหวยืนยันตอม่อสะพานมีความแข็งแรง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้าล่าสุดกรณีสะพานข้ามแยกย่านลาดกระบังถล่ม สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิการองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นและจากการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์ คาดว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการดึงลวดเพื่อเชื่อมโครงสร้างสะพานเข้าด้วยกันซึ่งมีแนวโน้มว่าอุปกรณ์ยึดตัวสะพานลอนเชอร์จะรับน้ำหนักไว้ไม่ไหวเกิดการพลิกตัวไปด้านซ้ายทำให้ลวดที่ใช้ดึงสั่นสะเทือนและขาดในที่สุดเกิดเป็นเสียงระเบิดที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินทำให้เกิดการทรุดของสะพานและถล่มในเวลาต่อมา ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกี่ยวกับโครงสร้างตอม่อสะพานเนื่องจากมีการตอกเสาเข็มลงลึกถึงชั้นทรายและมีความแข็งแรงไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำฝนซึ่งเป็นน้ำผิวดิน จึงมีโอกาสที่จะทรุดไม่มากแต่ก็จะต้องมีการตรวจสอบสเปคของคอนกรีตตอม่อด้วยเช่นกันซึ่งต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังส่วนการสร้างต่อนั้นต้องมีการตรวจสอบให้มีการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยก่อนจึงจะเริ่มก่อสร้างต่อได้ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจเอกพนลบสำราญสม ผู้กำกับสนจรเข้เผยความคืบหน้าการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องจากเหตุทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังพังถล่มลงมาทับรถจนมีผู้คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตวันนี้ว่าล่าสุดได้สอบปากคำพยานต่างๆไปแล้วเจ็ดปากมีทั้งพยานที่ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เห็นเหตุการณ์ส่วนผู้บาดเจ็บมีแปดรายกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสี่รายแพทย์ปล่อยกลับบ้านแล้วสี่รายยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดยังอยู่ที่สองรายโดยญาติกำลังติดต่อเข้ารับศพที่นิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ สำหรับการเฝ้าติดตามการจราจรหลังประชุมกับผอ.เขตลาดกระบังจะงดใช้เส้นทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเวลาหนึ่งหากการจราจรหนักคงจะผ่อนผันเปิดบางช่องทางทั้งนี้หากประชาชนไม่มีความจำเป็นก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว ส่วนเรื่องคดีความกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมตั้งคณะทำงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำโดยตอนนี้กำลังติดต่อผู้รับเหมาก่อสร้างไปสอบปากคำที่โรงพักแต่เจ้าตัวยังคงต้องเร่งกู้ซากและยังไม่ได้พูดคุยเรื่องการชดเชยค่าเสียหาย ผัวเมียโชว์พระดีที่คอแคล้วคลาดสะพานข้ามแยกลาดกระบังถล่มทับ ใกล้ความตายห่างแค่หลักเซนติเมตรเล่านาทีต่ออม่อเฉียดหัวเศษเหล็กพุ่งใส่หลังคารถเชื่อบารมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อกวยช่วยแคล้วคลาดสะพานข้ามแยกลาดกระบังถล่ม กรณีคานสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังพังถล่มส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองรายและผู้บาดเจ็บหลายรายเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา ความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พูดคุยสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายเผชิญชาวคำอายุ สี่สิบหก ปีชาวบ้านที่ขับรถปิกอัพอีซูรุ่นดีแม็กซ์สีขาวทะเบียน เจ็ดกห้าสองห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครมากับนางสาวจำเนียนจีนวังอายุ สี่สิบสี่ ปีภรรยาผ่านมาขณะที่คันสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังถล่มจนรถได้รับความเสียหายและรอดตายหวุดหวิด นายเผชิญกล่าวด้วยความระทึกว่าตนกับภรรยาทำงานบริษัทผลิตหลังคารถยนต์แห่งหนึ่งย่านถนนหลวงแพ่ง เมื่อวานนี้หลังเลิกงานได้มาเดินซื้อของในห้างโลตัสหลวงแพ่งติดกับคานสะพานที่ถล่มช่วงเกิดเหตุตนขับรถออกมาจากห้างเมื่อเลี้ยวรถออกมาได้เพียงไม่กี่วินาทีก็ได้ยินเสียงดังจึงได้มองขึ้นไปเห็นสะพานกำลังถล่มลง ตนพยายามเร่งเครื่องเพื่อต้องการที่จะให้พ้นจากแนวคานสะพานที่ถล่มแต่เครื่องรถเกิดดับจากนั้นมีตอม่อสะพานขนาดใหญ่หล่นลงมาห่างจากหน้ารถตัวเองประมาณแค่เพียงไม่กี่เซนติเมตร และมีเศษเหล็กหล่นมาที่หลังคาของรถและตนมองออกไปมีแต่ฝุ่นตลบอบอวนไปหมด จึงตัดสินใจพาภรรยาที่มาด้วยกันหนีออกมาจากรถเข้าไปขอความช่วยเหลือในปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้กับบริเวณจุดเกิดเหตุ ตนยอมรับว่าหลังตั้งสติได้รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะหากถ้าตนขับรถขึ้นหน้าเดินไปอีกแค่นิดเดียวก็อาจจะถูกตอม่อสะพานขนาดใหญ่ล้มทับทำให้ตนและภรรยาเสียชีวิตได้ทันที จึงคิดว่าการรอดตายของตนเพราะแขวนหลวงปู่ทวดวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตอยู่ที่คอติดตัวอยู่ตลอดเวลาเกือบสิบปีส่วนภรรยาคล้องพระหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทส่วนพระที่แขวนไว้หน้ารถมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขลอมถามข่าวจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อทวดตะกรุดหลวงพ่อเกิดวัดเขาดินจังหวัดชัยนาท ขณะที่สาเหตุตนคาดว่าเป็นความประมาทของผู้ที่ทำงานก่อสร้างจึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นโดยตนนำรถมาจอดภายในปั๊มน้ำมันปตท.หลวงแพ่งส่วนความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนได้ให้บริษัทประกันภัยเป็นผู้ดำเนินการแล้ว